ไอโฟเสียงมึงโคตรเหี้ยเลยอะ
<laughs>
ใช่เหรอเหี้ยจัดอะ ฮัลโหลไอ้ดำ
เดี๋ยวไปไม่เข้าลงน้ำเนี่ยให้โหลใครต่อยกูป่ะไอ้สัตว์มาเดี๋ยวคุยอะไร
ไอ้ดำไอ้ดำ
เดี๋ยวกับบัวขาวกูเคยมาแล้ว
ตอบเลยอู้
เฮ้ยมันไม่มีคนไทยเลยว่ะแม่เย็ด
เหี้ยกูอยาก
Red light green light
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว แล้วใครพิมพ์ยี่55โลเนี่ย
ไม่รู้
เต็มไหมเนี่ย
เอ้า
อีกแล้วเหรอ
ต่อไปนี่
อ้าวมันเกมเดิมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อไป
แกมตาลเหรอ
ใช่เหรอ
แกน้ำตาล
เฮ้ยเกมไอ้นี่
แกน้ำตาล
ไอสัตว์เล่นไงอ่ะ
ที่มัน
กูว่าแล้ว เมาเล่นง่ายเมาเล่นง่ายน้อง
กูเอาอันขวาเลย
เฮ้ย
อุ๊ยกูได้ดาวกูได้ดาว
ได้โล่ไอ้สัตว์กูได้โล่ไอ้เหี้ย
กูได้ล่ม
กูได้โล่ไอ้ควาย
แล้วกูเอาเมาส์กากมาเล่นด้วยเนี่ยชิบหายละ
เฮ้ยเมาเล่นง่ายเมาเล่นง่ายเชื่อกู
ไอ้เคียเพื่อนมันเล่นไงอ่ะ
เฮ้ยกูต้องได้ล่มด้วยวะ
มึงเอาปลายแหลมลงอ่ะมึงเอาปลายแหลมลงอ่ะ
เหี้ยกูได้โล่
ปลายแหลมอ่ะ
ไอ้สัตว์
อ่ะ
มันจะขึ้นสีเขียวๆแล้วมึงก็ลากไปอ่ะ มันลากเส้นอ่ะ
มันมีแบบหักปะ
มีดิมีดิ
มีระวังหัก
มือพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยเออถูกละ
เฮ้ยใครกรีดวะ
ใครมัน
ใครเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มึงเสร็จกันยัง
เด็กก็เฮียยังไม่ถึงไหนเลย
ยัง มันจะมีสาม
อุ้ยแม่เย็ดมือไม่นิ่งเลย อุ้ยใคร
อุ้ย
อุ้ยใคร
ตายเนี่ย
เหี้ย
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 โดน
ใครวะ
ตายวะ เฮ้ยไปกดดันกู
นาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้ว
มึง
พี่พ่อมึงอ่ะเหี้ย
เรือนะ
หนึ่งนาทีแล้วหนึ่ง
เหี้ยเหี้ยพ่อมึงตายเหรอ ไอ้เหี้ยโกโกวา
ใคร ของวะ
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยกดดันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูรอดแล้ว
กูรอดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูแดกเลย กูแดกเลย
ไอ้เหี้ยใครมาโกโกวาแถวนี้วะ
หวานเจี๊ยบเลย เหี้ยเกือบตายสัตว์แม่งน่ากลัวชิบหายเลย
มันบังเว้ยเมื่อกี้
นี่ผ่านแล้วเว้ย
อ่ะทำไมมันมีแต่คนโลนๆวะเล่นไปเล่นมา ตอนแรกมันก็ <laughs> มีเท่านี้ไหมอ่ะ
เฮ้ยแต่ประตูแม่งเล่นยากนะเว้ยด่านต่อไปอ่ะ เล่นโคตรยาก
เล่นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแดกแกะ
ต้องวิ่งหาประตูที่เปิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำตาลหรือผงชูรสเนี่ยแดกแล้วหัวโล้น
<laughs> ไม่มึงมันเขาอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ผงชูรสธรรมดาแล้วก็ใส่ไอ้เบกกิ้งโซดาแล้วก็
ไอ้สัตว์
<laughs> กลายเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่นะกูซื้อทรงผมนี่มันปิดมาทุกแบบ
ไอโฟเดี๋ยวมึงเดี๋ยววิ่งตามโฟได้โฟนำ โฟมเคยเล่น
ไอ้เหี้ยนี่ก็งอกอยู่คนเดียว
มันจะบอกว่าเข้าได้กี่คนด้วยไอ้เหี้ยห้อง เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
หนีหนีหนีเหี้ยมันจะมีคนฆ่ากันไอ้สัตว์
ไปไหนอ่ะเอ้า
หนีดิหนีดิ
หนีไปไหน
หลบดิหลบดิหลบดิไอ้เหี้ยมันมีคนฆ่ากันไอ้สัตว์
อ้าว กูมีมีดกูมีมีด
ไม่เอาเอาเดี๋ยวไปเบ้าไปเบ้าเอาเบ้าเอาเบ้า
อุ้ยอยู่ข้างหลังเต็มเลย
เอาไปเลย
เอาไม่ดิ
ไอโตโดน
พ่อมึงตายเหรอ
โอ้ยโอ้ยเหยียดแม่
เชื่อมึงไอสีผมชมพูไอโตไอโตเฮ้ย มึงไอ้สีผมชมพูกับผมเหลือง
บอก
กูอีก เหลือคุยอะไรกูโฟคิงคุยอะไร
เลย
ไอพี่นิกตายไอ้เหี้ย เอ้ยแก้ให้พี่กูหน่อยแก้ให้พี่กูหน่อยสัตว์แก้ให้พี่กู
8
ตาย
หน่อย
7
สัตว์เย็ดแม่กูจะตาย
6
คุยอะไร
เว้ย
5
แม่
กูจะตายเว้ยเว้ย
ว้าย
ไอสัตว์กูแก้
2 1
ให้พี่กูกูแก้ให้พี่กูมึงคุยอะไร
ที่จบแล้วเฮ้ย
เรียบร้อย
มาแล้วว่ะ
โอ้ยเหี้ยพี่กูตายเนี่ยมึงแก้ดิ อันนี้อะไรเนี่ย
ด่านนี้มันจะเป็นแบบเป็นด่านอะไรวะ
โอ้ยโตเด็กอะไรอ่ะ
เอ้าอ๋ออันนี้คือ มึงอันนี้อ๋อมึงอันนี้คือถ้าตายมันเริ่มใหม่ได้ใช่ปะมันตายต่อไปใช่ไหม
นี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หมายถึงแบบในเกมมันจะเริ่มใหม่ในเกมต่อไปใช่ปะ
แม่เย่ ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่
ตาหาก็ตายเลยดิ
เอ้าก็เมื่อกี้ไอ้โตโดนข้ามยังกลับมาเลย
เลยนะ
เอ้า
ไม่รู้เอ้ย
ไอ้นี่ก็กลับมา
ไม่โดนยังไม่โดน
ไม่เลยอันนี้กูต้องไปไหนไอโฟ
เข้าประตูเข้าประตู
เข้าไหนก็ได้เหรอ
ได้เข้าไหนก็ได้เปิดอ่ะ
แล้วมันผลักคนยังไงอ่ะ
ไม่มันมีเวลา
เนี่ยมันบอกว่าสองคนเนี่ยสองคนเนี่ย มันบอกสอง
กูมาละ
โอ้ยแม่มึงตายอ่ะ
หนึ่ง โตมาสอง
อุ้ยพวกเรารอดเว้ย
เออรอดแล้วเว้ย
ใครโดนยิงวะ เนี่ย
Hello Hello bro เฮ้ยใครมันตายหาตายโหงวะดูดิ อุ้ยน่ากลัวเลย เหี้ยเออยังมีอีกเหรอ
จับคนเบ้าจับคนเบ้าจับคนเบ้า
ชิป
ไม่เอามึงแยกกันเลยถ้าประตูมันเปิดเดี๋ยวมันอันนี้กันอ่ะ
เอามาเดี๋ยวมา เออช่างพ่อมันอ่ะแล้วเข้าไป ปามานามา มงมาแม่ง ปังไปดิงปาดงปาดงบาเดงบาโดบาเดง
สามสาม ตู้ไหนเปิดวะ
เรารอดเว้ยพวกเรารอด
โตยี่โต
เฮ้ยกูเหลือ
ยี่โต
กูมานี่ละหนึ่ง
คนนึงอ่ะ
เออ
เออโฟมาโฟ
เฮ้ยใครวะ
อ้าว
นำไปเลยนำ
ไอ้โตไอ้โต
อ้าวโฟ
รอแล้ว
เอาละ
หันหลังดิ
นี่แหละ
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ไอ้โตหันหลังดิโต ไอ้โตหันหลังดิ
เฮ้ยเฮ้ยเกย์จัดอะ
เอ้าเอ้าเอ้า
กูก็ได้ด่า
รอบสามรอบ
มึง
เฮ้ย
มึง
โอ้ ยเฮียมีเหรอ
มึงให้มึงเราแบบเราเดินอย่างนี้เลยปะว่าถ้ามันอันเนี้ยเราได้แบบวิ่งเข้าทันเลยอะเราเดินวนไปด้วยเว้ยมึง
เออ
ใช่ต้องเดินวนไปเรื่อย
โตโตโตไม่ไหวแล้วโต
แค่3 2 1แล้ว
ห้องไหนวะ
เฮ้ยไหนวะไอ้สัตว์
ตุ้ย
อุ้ยเหี้ยไม่ทันแล้ว
หนึ่งคนเหรอ
3
ไม่รู้ว่ากูเข้า
นั่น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 
6 5
ไอ้โฟเอ้าไอ้โฟ
4
โอ้ย
3
ห้องนี้เกิน
2 1เออโฟทันเออโฟทัน
สวย โอ้ ไอ้โตหันตุ้นมา
เฮ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
โอ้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 ไอตัวด้วยโอ้
ใครตายวะ
ไม่มีใครตายไม่มีใครตายรอด
ไอ้เหี้ยโหดจังวะ
เอามามาไอ้เหี้ยด่านนี้แหละของจริงแล้วไอ้เหี้ย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ของจริงแล้วตอนนี้
กระจกเหรอ
ของจริงคืออะไรอ่ะ
จบนี่แหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้แม่เย็ดใครนำก็นำเลย
เว้ยมึงกระจกกระจกแล้วมันมีเวลาปะ
วัดดวง
มีดิมีดิมีดิ3 นาที3 นาที
วัดดวง
ไอ้เหี้ยด่านกระจก
ไม่เราก็แค่ให้คนข้างหน้าไปก่อนไง
แล้วมันผลักคนได้ป่ะไอโฟมผลักคนได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์
ต้องยุยงอ่ะไอ้เหี้ยใครก็ได้พิมพ์ยุยงมันอ่ะ
มันกูผลักตกแม่งหมดอ่ะ ไม่ต้องเล่นเลย
โอ้ยด่ากระจกโอ้ยเชี่ยเอ้ยชิมเกมไอ้เหี้ย
มาเว้ยเอาเว้ยของจริงแล้วเว้ย
ดูดิรอดูรอดู
อ๋อเอานำเลยใครใครเก่งมึงนำเลย
ไอ้เหี้ยไปสิ
รอไปก่อนรอ
จำ
ให้มันมีคนโดด
แปะจำจิ้ม
เดี๋ยวก็มีคนโง่ไปเองอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ขวาขวา
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปรอรอรอขวาใช่ไหม
ขวา
ไม่
เอาเว้ยเว้ย
ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน
ปล่อยแม่งก่อนปล่อยแม่งก่อน
ปล่อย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 
ไปดูกัน
ไปดิเราไป
มึงก็ไปสิ
ไปสิ
โดดไปดิ
เร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตายห่ากันหมดแล้วเนี่ย
3 นาทีแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
เอา
เดี๋ยวกูเปิดมาก่อน
ๆมึงเนี่ยความเหลี่ยมอ่ะ
ฮัลโหลพ่อมึงตายเหรอรีบไปดิสัตว์
ใครเก่งอังกฤษมึงพิมพ์ดิเหี้ยบอก go go go
ฝั่งซ้าย
Shut
Go
ไม่แตก
the fuck up on the party talk body talk
go go go
Go bitch go go go
go
go bitch
โต
เฮ้เฮ้แซกซักไมดิก
เฮ้ยมันนำแล้วเหรอเยสเยสเยสของจริงว่ะ
go go
รอบไม่แตก
เฮ้ย ขวาซ้าย
ซ้ายสองรอบอะ
รับน้ำหนักไม่
next
ไหว
ซ้ายทีหนึ่งซ้ายทีหนึ่ง
next go
ไปเว้ยไปเว้ยนำดินำดิเฮ้ย
left อุ้ย
ดู
ทำคุยอะไรอ่ะ
อีเฮ้ย
โปไอ้สัตว์โป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ป่วยป่วยป่วย
เหี้ยโปเหี้ย
ไอ้เหี้ยทีเอ็มลงเกม
โปเหี้ย
เห็นไหมเป็นไง
เฮ้ยซ้ายเออซ้าย
ได้ แล้ว
แล้วก็ขวาแล้วก็ขวาพี่เชื่อกูสิ
go
เออ แล้วก็
go ซ้าย
ตายเหี้ย
ขวาขวารอบ
thank you
ขวาขวาขวา
ขวาตรงนี้
ตาย
ขวามึงเชื่อกูส
ขวา
I think
ิ
white. I think white. Somebody go right.
Let's go Let's go now ไอ้ดำ
Please let's go.
ไอ้เหี้ยโคตรเลือนอ่ะ
I can เปิด
Yep.
บอด
บัตร you กระโดดก่อนโอเคไหม
I think white.
เดี๋ยว I เปิดเดี๋ยว I เปิดแต่ you กระโดดก่อนโอเคไหม you ไปขวาเดี๋ยว I ไปซ้ายโอเค I ไปซ้ายแล้ว
ร้อย
<laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
มา
โคตรเหี้ยเลย
White go please go.
You ไปขวาแล้ว I ไปซ้ายกูบอกเลยอะ ฮัลโหล you ไปขวาเลยครับแม่ไปครับ
ไอ้
ร้อยโต
อะไรเนี่ยกูโดนเข้าหลังอะ
โตไอ้โต ไอ้โตไอ้โต
ว่าขวาแล้วอ่ะอันเนี่ย
ไปดิไปกระโดดเลย
Right. I think white.
มันขวาดิ
กูเองอ่ะกูเองอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มาดิคุยเนี่ย
ไปซ้าย ไปซ้าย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 เชื่อกู
Left or right?
ฮัลโหลไอ ฮัลโหลไอหัวชมพูพ่อมึงตายมึงไปก่อนเลย
ว่าซ้าย มันไม่ตอบหรอกไอ้เหี้ยมันมีไมค์ไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่มึงสักคนนึงอ่ะ ฮัลโหลใครล้นๆอ่ะเดินก่อน
Left.
ไอ้โรถ
เลย
Go left. Left.
นิก้า
มึงก็ไปสิไอ้พวกโล้นไอ้เหี้ย
นิก้า มึงบอกนิก้าเอายอมเหรอ
โอ
อ้าวอ้าวอ้าว
้
อ้าวอ้าว
we have
มึงบอกนิก้าต้องมาก่อน
ตายหมดปะวะเนี่ย
เฮ้ยสักคนหนึ่งดิ
เฮ้ยเร็ว
มันจะตายห่ากันหมดแล้วเนี่ย
ไปเร็วอีกเหลือทางอีกตั้งไกลเลยเนี่ยไอ้สัตว์ รีบโดดไป
ไปดิวะยังไม่ถึงครึ่งเลยสัตว์
เหลือทางอีกไกลเหี้ย
เดี๋ยวไปดีไอ้เหี้ยโปมึงมาช่วยพวกกูสิ
มองเลย
ไอ้สัตว์โปไม่ช่วยไอ้เหี้ย
โอมยืน
โปไม่ช่วยวะไอ้สัตว์
ว่าขวาอ่ะ
มึงก็ซ้าย
มึงโดดดิ
โดดเลย
ไม่เอา
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยขวาว่ะ
เย้ไอ้
ไอ้ขวายาวขวายาวมึงเชื่อกูไหมขวายาว
thank you
ไปไปไปจัดไป
แล้วสี่รอบ
เอาดิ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 
ขวาปะ
มัน50 วิแล้วเนี่ย
ดูลองดูลองดู
What? Oh my god
มันจะตายห่ากันหมดแล้วเนี่ย
ไหม
เอ้ยขวาจริงด้วย
เฮ้ย
ขวาอีกรอบปะ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วน้อง
จะขวาอีกรอบ
Hurry up hurry up hurry up please
อุ้ยช่างแม่มันรีบไปหือ
จะตายหมดแล้วอุ้ย
เออขวายาวอ่ะ
อุ้ยสายสายสาย
ซ้ายก็ได้
ขวา
สายสายสาย สาย
แล้วก็สาย
ซ้าย
สายสาย
ยาวเลย
แล้วลอง
Oh my god
อะ
สายยาวเลยมึงเชื่อกูป่ะ
ลองเดาดู
ไปเลย
go go go
เอ้า
โก้
go go
ไปเร็วจะหมดเวลาแล้ว
ไปดิวะไปดิ
30 แล้ว
ต้องมี
วะ
30แล้ว30แล้ว30 แล้ว
Oh my god ไอพีท
30แล้ว
ไปเอง
เฮ้ย
เฮ้ยซ้ายวะ
เออ
ไปไปไปเร็วๆ
สายยาว สายยาวกูบอกแล้ว
ซ้ายเลย
ตายยาก
ซ้าย
ตายไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปซ้ายไป
คนนึง
โอ้
เยี่ยม
ขวา
พ่อมึงอ่ะ
ออกเลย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  ออกเลย
ออกหมุน
โอ
ออกเลยยิง้
ไอ้แม่เย็ด
อีเซิร์ฟเวอร์เลยอีเซิร์ฟเวอร์เลยน้อง
เกมกาก
แป๊บนึงนะฮัลโหลไอ้พวกโล้นไม่ยอมเดินพ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์
<laughs>
ด่าแม่งเอา
ก็เกรียน
มึงจะเล่นอะไรต่อ
ไม่รู้ว่ะ โอ้ยแม่เย็ดกูจะผ่านอยู่นะ
ดูกันดิ
ไอ้ที่กูอัดคลิปไว้โคตร